สวัสดีครับดีเดจากช่องดีเด Channel นะครับ ตอนนี้ดีเดมาถึงหน้าคุณย่าอาชิแล้วนะครับ ครับผมเนี่ยครับ ก็คือเราเอาต้มเส้นทรงเครื่องเนาะมาส่งคุณย่าอาชิที่นาเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม คุณพิทยานะครับ พิทยาจากเอ่อ เอฟ ซี จาก เอฟ ซี จากสิงคโปร์นะครับ ได้เหมาต้มเส้นทรงเครื่องหนึ่งหม้อนะครับ มาช่วยคุณย่าอาชิที่นาเนาะครับผม ตอนนี้ดีเดก็จะ เอาไปไว้ที่เถียงนาก่อนนะครับ
อ่ะ พี่เขาไม่ใช่โอเคค่ะ
ครับผม รถที่มาส่งก็เป็นรถพี่เอ็มเดอร์สตูดิโอนะครับพี่เอ็มเดอร์คนสวยของเรานะครับ
ค่ะใช่ค่ะหนูไม่ยกไม่ยก ค่ะ ใจดีแล้วก็สวยด้วย หนูหลบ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 มันร้อนมันร้อน ค่ะ ตอนนี้เราจะไปวางไว้ที่ที่นาเนาะฝั่งไหนดีคะ
ไปทางไปทางไปทางพี่กดก่อน
ไปฝั่งไหนนะ โอเค อ้าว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  พี่นัทมาแล้ว ฉันเด็กฉันเด็กน้องมุกตากลัว กลัวป้านัทมาลูกไปไปเดินมานี่มา
เดี๋ยวป้านัทดับเครื่องก่อน
มา
ป้านัทก็ต้องไปเอาข้าวให้หมูกัน
นะคะไป ตอนนี้เราตามดีเดย์ไปเลยค่ะ ดีเดย์กับ ลูกเอ่อย่าชิค่ะลูกชายย่าชิเนาะหิ้วคนละหูนะคะ มาเร็ว <laughs> ค่ะ ต้มเส้นหม้อใหญ่เลยนะคะ ไปได้ไหมเอ่ย ตอนนี้ดีเดย์กับ ลูกเขยยาชีนะคะ ก็เดินมาตรงนี้ค่ะ มาน้องมา มาเร็ว มา โอเคค่ะ มาน้องตาลูก หนูมานี่มา หนูมาหาแม่เร็ว ตาตา มาแล้วพ่อตอนนี้
นี่น้องมุกตาก็มาด้วยนะครับ
น้องตาก็มาด้วยนะคะมาให้กำลังใจค่ะ หรือมาอ้วนๆบุญเนี่ย ค่ะ อันนี้คือเถียงนาน้อยของย่าชีนะคะ โอเค แล้วนั่นก็จะเป็นท่าน ท่านผู้ดำนาหรือท่านผู้ชมนะคะ เยอะมากค่ะวันนี้ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลกลกกานะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นที่ที่ดีเดย์มากับครั้งหนึ่งนะคะ มาตอนเย็นค่ะ มาหนูเข้ามาร่วมกับแม่ก่อนเดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมา เฮียเราเอาตั้งไว้ให้เพื่อนเลยมันวะ อ๋อ โอ้หนูก็รอกับแม่เลยลูก ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร โอเค อืม จ้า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  มาแล้วมาแล้วตอนนี้ดีๆก็ต้องเป็นสองรอบสามรอบนะคะ หนูไม่ได้ช่วยค่ะเพราะอยู่กับน้อง อ่า พี่นัทก็มานะคะพี่นัทก็มาค่ะ
จาก เอฟ ซี อ่า
จ้ะจ้ะ มาค่ะมามา รถไม่มารถไปแล้วรถไปแล้ว
เดี๋ยวไปเรียกพี่เพชรมาช่วย แล้ว
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
อ้อพ่อไปไหนอัดคลิปเหรอ ว่าลุงอยู่ไหน
นี่เดินไปเอาที่รถอยู่นะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะรถรถ
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เสร็จแล้วเราก็จะเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาเอาที่หลังค่ะเพราะพี่เอ็มได้บอกว่า เอ่อ จะไอ้นั่นค่ะ จะให้พี่เขาตักกินเองนะคะเราไม่ต้องไม่ต้องรอตักนะคะ อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี จากอ่าสิงคโปร์นะคะพี่พิทยานะคะที่ให้การสนับสนุนน้องในครั้งนี้ค่ะ คนมาเดียวกันเนาะ ขอบคุณนะคะ เฮียพี่แอมไปไหน
ฮะเดี๋ยวไปจอดข้างนอก
อ๋อ ดีเดย์แต่งตัวเหมือนพ่อค้าแล้วค่ะ พ่อค้าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว นี่
ตอนนี้ร้อนครับร้อน
ร้อนมากเลยค่ะ อืม นี่ไม่ร้องไม่ร้อง กลัวอะไร ไม่มีอะไรให้กลัวเลย เราก็ต้องเอาตั้งเอาไว้ให้เพื่อนเนี่ย เพื่อนจะได้รู้ว่าอะไร คืออะไร
อืม นี่นะ
อืม
โอเคแล้ว เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาก่อน
ตอนนี้ดีเดย์กำลังจัดเครื่องของอยู่นะคะ โอเคไว้คุณนายาชีเนาะทำไม
ครับผม
อ่ะ
อ่าดีเดรับมอบต่อช่วงนะครับ ครับผมตอนนี้รถไถกำลังไถนานะครับอันนี้ เราจะเดินไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ อันนี้ผู้ใดมาเอ่ยโอ้ สวัสดีครับ อยู่ทางนู้นเพื่อนกำลังดำนานะครับอย่างขมักเขม้นนะครับผม พี่ๆยูทูบเบอร์แล้วก็ <laughs> มาเยอะเลยครับวันนี้ ครับผม ทางนี้หลกก้าท่าอยู่นะครับ ไปทางไหนเนาะลงทางไหนเนาะไปเนาะ หาทางลงก่อนนะครับ ตอนนี้ลงไม่ไม่ได้นะครับ ดีเดย์ก็กำลังเดินไปจะถึงเพื่อนแล้วเนาะครับผม อ่าเดี๋ยวดีเดย์จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยให้กำลังใจดีเดย์เนาะครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับดีเดย์จบจากภาพที่เพิ่นดำนาเด้อครับขอบคุณครับ